ร้าน Lawabux ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง 1 บาท รับประกันคุณภาพด้วยคนกดไลค์มากถึง 20,000 กว่าคน ใครที่สนใจสามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ร้านช็อกโกสโตน ร้านรับกดผลปีศาจ map Blox Fruits บวก game pass แค่นั้น ยังรับกดเพชรใน map All Star rate 8 ด้วย เขายังรับขาย Robux rate 6 ด้วย ID บวก pass สนใจสามารถไปบริการได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เฮ้ยคุณอ่ะ คุณเคยประสบปัญหาเวลาที่จะซื้อของในเกม หรือว่าจะซื้อ game pass หรือไม่ ถ้าใช่ ผมมีร้าน Robux มาแนะนำร้านนั้นก็คือ ร้าน UmarubuxShop ร้านรับเติม Robux rate ดีคุณภาพ มีทั้ง rate กลุ่มและ ID บวก pass rate 5ถึง rate 7และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังรับกดผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย เว็บดีขนาดนี้ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ
Enai, Van Emerande de Marbor, TNT Shop, Ram Raft Farm Map Tata, Raft Farm Map Sen, Blox Fruit, Mad City, Rogul, Randera Carto, Link Rudan Ranakub.
DogBux Shop ร้านเติม Robux rate ดีคุณภาพ รับประกันความปลอดภัยแบบ 100% ตอนนี้ rate 7ด้วยนะครับ เป็น ID บวก pass นั่นเอง ร้านดีขนาดนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมไปเติมกันล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผม วันนี้นะครับผมทุกคนมาอยู่กับผม WLK WhiteLight Kung นะครับผมวันนี้ก็กลับมาเล่นเกมชิโนบิไม่ใช่ Shindo Life 2เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ไม่ใช่Shindo Life นะครับผมไม่มี2นะครับผมก็นะไม่ได้เล่นแบบนี้นานเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมันอัปเดตมาเป็นนะครับผม bloodline ใหม่นั่นเองก็น่าจะเป็น bloodline ของชิโนะแล้วก็เป็นเหมือนนารูโตะบวกกับมินาโตะนะครับผมที่สามารถใช้โอดามะดาเซนกัน แต่ว่าไม่ต้องไปหานะครับผมเป็น skill นะซึ่งมันก็จะมีโค้ดใหม่มาด้วยนะครับผมนี่ซึ่งก็จะอัปเดต2อันนี้มานะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปนี้กันเนี่ยช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเลยนะครับผมโอเค อย่างแรก2อันนี้นะครับผมมันอัปเดตมาใหม่นะผมก็จะมาสุ่มนั่นเอง แล้ววันนี้ก็มีการแจกโค้ดด้วยนะครับผมซึ่งโค้ดนะครับผมทางช่องผู้พัฒนานะครับผมตอนนี้มี 900,000 subscribe แล้วนะครับผมเขาก็ได้ทำการแจกโค้ดนี้มันเอง ซึ่งโค้ดนี้นะครับผมนี่ตามตรงนี้เลยนะโค้ดตรงนี้นะครับผมจะได้ถึง 100 spin ใช่ครับผมได้ถึง 100 spin เลยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นโค้ดที่แบบสุดยอดนะโค้ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับผมและยังสามารถใช้ได้อยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือโค้ดนี้นะครับผมตอน 660,000 ไลค์นะครับผมนะใครที่ยังไม่ใส่ก็เอาไปใส่ได้นะครับผมโค้ดนี้นั่นเองนะได้ทั้งหมด 30 spin นะครับผมสำหรับโค้ดนี้นั่นเองโอเค ซึ่งผมก็จะมาสุ่มหา 2 อันนี้นะเราสุ่มได้ 2 ครั้งการันตีนะครับผมโอเคซึ่งล่าสุดที่ผมทำไปก็น่าจะเป็นการสุ่มหาอะไรสักอย่างน่าจะเป็นสุ่มหาในชิซุยนะประมาณนั้นแหละนะแต่ก็ไม่ได้แม่งคนแซ่เลยวะโอเคนะครับผมก็จะไปเริ่มสุ่มกันเลยเรามาเริ่มตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ อะไรเนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะ มันคืออะไรนะ อะ ฮะฉันได้มาแล้วสินะมันเป็นที่สุดยอดมากเลยเดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากผมได้มาแล้วเป็นอะไรที่แบบ ไม่คิดว่าจะได้ 1/130นะก็ไม่คิดจะได้ขนาด paper กูยังไม่ได้เลยโอ้โห วันนี้ดวงมาแฮะใช้ได้ใช้ได้แต่ผมอยากได้เนจุติอ่ะอยากได้เนจุติอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องไปกลับไปเล่นอะไรที่มันแบบที่ผมไม่ได้ทำไว้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันต่อเลยดีกว่า ก็ตอนแรกกะจะสุ่มแบบจนกว่านี้จะหมดนะ แต่กูได้ครบแล้ว เฮ้ ได้จนใครใหม่คนแล้ว เป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆเลยผมได้ครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวมาแน่นอนนะแต่ไม่รู้วันไหน นะก็น่าจะประมาณพรุ่งนี้ละมั้งนะโอเคนะโอเคก็ เดี๋ยวผมก็น่าจะไปสุ่มหาอะไรเพิ่มนะครับผมหลังใหม่นะที่ผมยังไม่เคยมีนะซึ่งมันโอ้โห 1/300 1/300เนี่ยเนจุติอยากได้นะครับผม ซึ่งผมก็ได้อันที่ผมต้องการมาแล้วนะครับผมเหลือบางอันที่ไม่ได้นะครับผมซึ่งคลิปนี้เราจะได้ไออันนี้นะครับผมแล้วก็เจนใครใหม่ทั้ง2อันนะครับผมมาโอเค ก็คลิปนี้แม่งจบเร็วจริงๆเลยก็สำหรับใครนะผมที่ชอบกดไลค์นะครับผมชอบกด subscribe นะกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งให้ผมคนนี้ได้เลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะฝากติดตามชมกันด้วยเลยนะครับผมสวัสดีนะครับผม see you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผม yeah.
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれる。
ら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った紅蓮の花よ。